สวัสดีครับท่านผู้ชมการปิดเปิดไฟหน่วงเวลานะครับท่านผู้ชม เราก็จะกด ถ้าเปิดถ้าเราปิดมือนะครับ ไม่นวดนะครับ ปิดอันนี้ คือปิดนะครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเรากดมาด้านนี้นะครับ กดครั้งเดียวครับ นี่จะเวลาเราปิด ประตูเขาจะหน่วงเวลานะครับ ถ้าเรากดครั้งสองนี่เขาจะไม่หน่วงเวลานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่สองสองสองล็อกครับตามตัวนี้นะครับ ล็อกตรงหนึ่งสองสามล็อกกลางเนี่ยนะครับ ถ้าเรามาด้านนี้ด้านนี้คือปิดใช่ไหมครับ แต่เรามาเปิด ล็อกเดียวนะครับ ล็อกสองเราไม่ต้องกดซ้ำนะครับ เดี๋ยวสักครู่เขาคงจะหน่วงเวลานะครับ ผมจะลองปิดประตูด้วยครับครับว่า ขอหน่วงเวลาประมาณกี่นาทีนะครับ เราออกมาครับ เรานับเวลาแล้วครับหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เป็นว่าเขาดับ สี่สิบสี่วินะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ